โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ผม Catchannel ไทยแลนด์นั่นเองนะฮะก็วันนี้คือวันอะไรครับท่านผู้ชม วันคริสต์มาสนั่นเองเย้ นะฮะก็ วันนี้ก็มาวันคริสต์มาสฉลองคริสต์มาสกันนะฮะ Merry Christmas นะท่านผู้ชมโอเคนะก็ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะแค่จะมา Merry Christmas นะฮะเย้ดีใจกันหน่อยนะฮะวู้ฮู้ ดีใจกันนะฮะดีใจกันหน่อย นะถ้าไม่มีใครดีใจก็ผมจะเสียใจแล้วนะไม่ฮะ ไม่น่าจะมีคนไม่ดีใจนะฮะเพราะว่าวันคริสต์มาสนะฮะขอให้ ซานต้าไปแจกของ คน ก็ ปีหน้าเอ้ยเดือนหน้าผมจะเปิดเทอมนะครับเดือนมกราคมนะก็เปิดเทอมไป1 เดือนแล้วเย้นะฮะก็ มันน่าดีใจตรงไหน <laughs> ก็จะได้ไปเจอเพื่อนๆนะฮะก็ ส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะตอนนี้บ๊ายบายเย้ นะฮะบ๊ายบายเดี๋ยวไปล่าท้าผีก่อนนะฮะบ๊ายบาย